ขอนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ขอนอบน้อมต่อพระธรรมคำสอนขององค์พระศาสดา ขอนอบน้อมต่อพระอริยสงฆ์ ผู้ที่เดินตามรอยบาทขององค์พระศาสดาเจ้า ขอกราบเคารพ พระ เถรานุเถระ หมู่คณะพระสงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญพรญาติโยมทุกทุกคน ก็ ขอใช้สิทธิ์ของผู้พูด อนุญาตให้โยมทุกคนวางมือลงในท่าที่สบาย ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่ง ให้มือเฮาทำความเงียบ ให้มันเกิดขึ้นจักน้อยนะ ออกตนญาติโยม ถามว่าเอาเงียบส่ำใด เอาเงียบส่ำ เข็มหล่นได้ยินเสียงเข็มพุ่นเด้อ แม่ออกเฮานะ ทำใจให้สบายสบาย ด้วยกิริยามารยาทอันเหมาะสม เพราะ เฮาต้อนรับของบริสุทธิ์เด้ เห็นบอกพระเพิ่นบอกว่า เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาในนภาอากาศ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงกระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็นั้นก็หาไม่ได้ เพิ่นก็ได้มีพุทธานุญาตลำดับขั้นตอนตามพระวินัย ให้พระสงฆ์ได้จัดการ กำกับดูแลบ่ให้ผิดเพี้ยน ผู้มีความสามารถเฉลียวฉลาดหูธรรม8ประการมีบุพจิตเป็นต้น ก็คือหลวงพ่อพระครูสุวรรณกิจสุโมทาน ผู้มีเมตตาดูแล พระเณรอุบาสกอุบาสิกาในวัดป่าจังกจิตตลอดจนถึงหลายๆวัด เพิ่นปฏิบัติดูแล เพิ่นบ่ดูแลแต่ วัตถุสิ่งของข้าวปลาอาหาร เพิ่นเอาใจดูแลแม่ออกเพราะ อย่างวัดป่าโนนจิกนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสาขาหนึ่ง ของวัดจังกจิตก็ว่าได้ เพราะว่าปีพ.ศ. 41 เมื่อญาติโยมถวายที่ดินก็นิมนต์เพิ่นไปเบิ่งไปรับ เพิ่นก็บ่ว่าสิอยู่ได้หรืออยู่บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้ถาม เพิ่นว่าหม่องนี่เฮ็ดห้องน้ำเด้อ หม่องนี่เฮ็ดกุฏิเด้อ หม่องนี่เฮ็ดศาลาเด้อ เพิ่นก็บอกส่ำนั้นนะ จากมื้อนั้นมาถึงมื้อนี้ก็รวมเป็น 26 ปีแม่ออก จะได้รับการอนุเคราะห์สงเคราะห์เพิ่นตลอดเรื่อยมา นี่คือความเมตตาของหลวงพ่อ เฮาสิบ่กล่าวถึงในมื้อวันสำคัญสำคัญในทางพุทธศาสนา คือวันร่วมทอดกฐิน เพื่อประกาศคุณงามความดีของพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ญาติโยมได้รับทราบ ก็อดบ่ได้เนาะ ออกตนญาติโยมเนาะ มื้อนี้ถือว่าเฮาได้สร้างความสามัคคี กฐินสามัคคีได้เกิดขึ้นกับหมู่เฮาเจ้าข้อย บางคนบางท่าน นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อัฐิบรรจุไว้ในธาตุรอบๆ วัดจังกาจิตนี่ ตกมาฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็พึงทำพึงเฮ็ดตลอดสืบมาเรื่อยๆ ส่วนนี้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของหมู่เฮาเจ้าข้อยผู้คู่ผู้คน เป็นคุณงามความดีที่เฮาจะต้องรักษาไว้ เปรียบเสมือนตอนนี้เฮาเตรียมกายให้สะอาด เตรียมใจ เตรียมจิตให้ว่างเปล่า ดุจดังภาชนะ เฮาทำไปเรียบร้อย คนมีคุณงามความดีเติบใด ออกตนญาติโยม จั่งสิพากันเฮ็ดสิ่งดีๆ ได้ อันความดีคนดีเฮ็ดได้ง่าย อันความดีคนพาลทำได้ยาก มื้อนี้เฮามีแต่คนดีๆ จงรักษาความดีนี้ไว้ สืบสืบไปคือเกลือรักษาความเค็มไว้ในกายในจิตของหมู่เฮา แม่นเสร็จจากภาระการทอดกฐิน พ้นจากฤดูกาลกฐินไปแล้ว ก็ให้ตามดูจิตตนเองตลอด ให้พิจารณา เมื่อคืนนี่อาตมาฟังเทศน์พระอาจารย์แสง คิดเห็นคำบอกเพิ่นหามาแต่ไสวะ เฮ็ดให้มันสำบาย คือหมอลำเขาเฮ็ดนั่นนะ มันสิตบสิต่อยสิลุสิด่า แสดงไปจั่งใด อาการโกรธเกลียดกันมันก็บ่มีในหัวใจ ย้อนอีหยัง เพราะว่าก่อนแสดงเขาว่าสมมุติไปตามท้องเรื่องนะ ไม่ออก ตอนนี้เฮาก็สมมุติกันไปตามท้องเรื่อง แต่ว่าท้องเรื่องที่เฮาทำ เหตุที่สมมุติ คือการทำคุณงามความดี เฮามีครู มีอาจารย์ มีพ่อ มีแม่ คอยชี้ คอยแนะ คอยบอก คอยกล่าว ทุกข์ลำบากจิตลำบากใจ ก็ยังคอยมีโอวาทธรรมคำสอนชี้แนะบอกกล่าวเฮา การเข้าใกล้ดูแลพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็ได้รับคำชี้แนะจากครูจากอาจารย์ บอกอันเป็นโทษแนะอันเป็นคุณประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ดีหลายเลยแม่ออก ดีหลายเฮาได้เกิดมาพบพ้อพุทธศาสนา ดีหลายเฮาได้เกิดมาพบพ้อครูอาจารย์ ตั้งแต่ก่อน โอ้ย อาตมา เขาว่าเกิดเป็นคนอีสาน ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ ก็บ่อยากเว้าอีสานให้มันสอดออกไป ย้านเขาดูถูกว่าเป็นคนอีสาน ย้านเขาว่าเป็นประเทศ เป็นจังหวัดที่กันดาร กินดินกินหยัง ย้านเขาว่าจั่งซั้น หมู่ก็มักเยาะมักเย้ย คนอุบลเว้าบ่ถืกตัวหนังสือ เพิ่นหั้นว่า ควายลำควายลอน ผูกตากแดด เต้นโลเต้นลง เพิ่นว่า เย้ยเฮานั่นนะ อาย บ่กล้าบอก พอมาบวชแล้วมีความภูมิใจในใจเจ้าของว่า เกิดเป็นคนอีสาน เกิดเป็นคนอุบล ยิ่งใหญ่หลาย เป็นหยังจั่งว่ายิ่งใหญ่ เป็นสถานที่กำเนิดเกิดแห่งพระอริยเจ้ามากมายหลายรูปหลายองค์ ทั้งที่ละสังขารคืนธรรมชาติไปแล้วก็ดี ทั้งที่ยังครองธาตุครองขันธ์อยู่ปัจจุบันนี้ก็ดี จำนวนมากล้วนเป็นคนชาวอีสาน ไปทางใดเพิ่นเดินย่ำอยู่แถวนี้แม่ออก เพิ่นเดินย่ำไปในที่หม่องหั้นป่าหม่องนี้ ออกแสวงหาที่วิเวกประพฤติปฏิบัติธรรม เจ้าคิดเบิ่ง อย่าประมาทเด้ ไปย่ำไปเหยียบไปหม่องหั้นหม่องนี้ มีแต่รอยเท้าของพระอริยเจ้าเด้ กระชับเข้ามากราบญาติโยมเด้อ มื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีโอกาสให้แสดงตัวตนให้ญาติให้โยมได้ฮู้จัก เพิ่นเมตตาให้เว้า ก็สิเว้าบ่หลายหรอก ให้หมู่เฮารักษาคุณงามความดี ดังเกลือรักษาความเค็ม ให้หมู่เฮาไปทางใด เดิน นั่ง นอน คู่เหยียดเคลื่อนไหว ให้มีสติกำกับทุกอิริยาบถ คิดพูดทำสิ่งใดโดยธรรม โดยวินัย โดยศีล โดยกฎหมาย ขอให้พวกเฮาทุกผู้ทุกคน ประสบผลสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ